เช่นคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาอาจจะกังวลมากๆเลยก็ได้ที่จะ ที่มีชื่อเสียงมากๆเนี่ย ชื่อเสียงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกอึดอัดในการที่ไม่สามารถจะไปเดินช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตเดินแบบที่
พนักงานในแต่ละตำแหน่งเนี่ยก็จะดูแลรับผิดเห็นจุดเริ่มต้นของไอเดีย
เริ่มแห้งแล้วค่ะ
ต้องการจะ
มอยเจอไรเซอร์
เป็นงานในสเกลที่มันใหญ่กระบวนการนั้นตั้งแต่จุดเริ่มต้น
oil
แล้วเราเนี่ยก็อาจจะมีหน้าที่ในการที่ในกระป๋องแล้วก็มันก็จะถูกส่งต่อไปอีกฝ่ายก็อาจจะทำในสิ่งเดิม
กันแดดค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายที่ตัดสินใจไปทำ Pico Laser นะคะ เพราะมีความหวังว่าไม่อยากจะแต่งหน้าไปขึ้นเวรค่ะทุกคน หรือว่าอาจจะแต่งแค่เล็กๆน้อยๆก็พอนะคะ คือทุกวันนี้แต่งหน้าเพราะว่าปกปิดรอยสิวนะคะทุกคน แล้วก็ปกปิดใต้ตาดำค่ะ ก็หวังว่าถ้าเกิดว่ารอยสิวหายเนี่ย เราอาจจะแต่งหน้าเล็กๆน้อยๆแค่แบบปิดใต้ตาดำอาจจะใช้แค่คอนซีลเลอร์นะคะ จะได้แบบประหยัดเวลาด้วย จะได้นอนเยอะขึ้นนะคะ ไม่ต้องรีบตื่น ก็เดี๋ยวรอดูผลลัพธ์ไปพร้อมๆกันค่ะทุกคน
ที่เป็นมี impact หรือว่ามีความสำคัญต่อคนอื่น อย่างที่
เมื่อวานไปเดินวัตสันมานะคะ ได้ลิปตัวนี้มาค่ะทุกคน เป็นลิปของ Cathy Doll นะคะ เป็น lip oil บำรุงฝีปากนะคะ แต่ว่าน้องอ่ะเป็นน้ำสีเขียว เดี๋ยวมาดูนะคะว่าทาแล้วจะเป็นสีอะไร ลิปแบบนี้นั่นเห็นแบบว่าเยอะมากเลยนะคะทุกคน เป็นกระแสมากเลยช่วงนี้ แต่ว่ายังไม่เคยลองแบรนด์ไหนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองของ Cathy Doll ไปพร้อมๆกันค่ะ แล้วตอนที่นัดไปซื้ออ่ะที่วัตสันเขามีจัดโปรโมชั่นด้วยนะคะ เหลือ120 น่าจะ128 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะคะ สีเขียว เป็นลิปวิตามินซีนะคะ lip oil อู้ตรงนี้เขาแบบ โห โหทุกคน แล้วคือใหญ่มากอะใหญ่เท่านิ้วชี้เลยค่ะ ใหญ่มาก เดี๋ยวมาดูนะคะว่าทาแล้วจะเป็นยังไง ทาครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกัน สีออกนิดหน่อยค่ะมาทาทั้งปากเลย Lip oil จริงๆค่ะ คือทาแล้วอะปากไม่แห้งนะคะ เป็นสีชมพู <laughs> แบบนี้ค่ะ สีจะออกแค่นิดเดียวเองนะคะทุกคน ก็เน้นบำรุงค่ะ แล้วก็เป็น lip oil ที่ทำให้ปากไม่แห้งนะคะ น่าจุบค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือรำคาญผมมากค่ะ ผมมันมันอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลุ้นก่อนว่าร้านสระผมจะเปิดไหม ผมมันมาก รวบไปเลยค่ะ ตึงๆไปเลย แล้วก็ติดเน็ตค่ะ จะได้ปกปิดความมันของเส้นผม แต่ข้อดีของผมมันนะคะ ก็คือผมจะเรียบแล้วก็เงามากค่ะ แต่ว่าเราจะรู้สึกไม่ค่อยสบายหัว เพราะว่ามันรู้สึกคันแล้วก็มันนะคะ โอเค ใส่เครื่องประดับนิดหน่อย คนไข้เจอหน้าพยาบาลแบบนี้อย่าตกใจกันนะคะ แต่เชื่อว่าคนไข้หลายคนที่เจอหน้าพยาบาลก็คือตกใจไปแล้ว สิ่งสำคัญก็คือจะต้องใส่สร้อยเส้นนี้ด้วย ก่อนไปขึ้นเวรนะคะ นัดขอมาป้ายยาแมสของเวลแคร์นะคะ จะบอกว่าเป็นแมสทางการแพทย์ที่ไม่ใช่แค่ป้องกันแค่เชื้อโรค ไม่ใช่แค่ป้องกันแค่ฝุ่นละออง หรือว่าป้องกัน PM 2.5 แต่คือใส่แล้วหน้าเรียวมากค่ะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ คือเวลแคร์เขาทำทรงนี้ออกมาทรง 3D นะคะ ก็คือใส่แล้วหน้า V shape นะคะ คือเขาทำออกมาสักพักแล้วนะคะทุกคน แล้วนัทก็ลองใส่คือหมดไปประมาณ 3 กล่องแล้ว วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ขอมารีวิวแบบจริงใจนะคะ ใส่เข้าไปปุ๊บ คือทุกคนดูนะ หน้าเราอะจะ V shape เลยค่ะ ที่ชอบมากๆตอนนี้คือด้วยความที่นัทอะไปทำ Pico มาใช่ไหมคะ หน้าเราก็เหมือนจะมีแผล แต่ว่าคือแมสตัวเนี้ยค่ะ เขานุ่มมากทุกคนดูนะ คือนุ่มมากยิ่งขอบตรงเนี้ยคือไม่บาดผิวเลยนะคะ เนี่ยใส่แล้วคือ หน้า V shape ป้องกันเชื้อโรค ไม่ว่าจะเป็นเข้าทางจมูกหรือว่าตรงผิวของเราตรงนี้ค่ะ เขาก็ป้องกันเชื้อโรคให้นัทได้ ป้องกัน PM 2.5 ป้องกันฝุ่นละออง ป้องกันของเหลว คือบางทีคนไข้ไอ คนไข้จามเนี่ยค่ะ ไอตัวเชื้อโรคอาจจะเข้ามาได้ เราก็ใส่ป้องกันไว้ และที่สำคัญนะคะ นัทอยากจะบอกทุกคนว่าแมสอะอยากให้ใส่ป้องกันฝุ่น PM 2.5 เพราะว่าอันตรายกว่าพวกโควิดหรือไวรัสอีกนะคะทุกคน คือถ้าฝุ่นอะเราสูดหายใจเข้าไปเรื่อยๆ เป็นระยะเวลานานๆนะคะ ก็มีโอกาสส่งผลให้เป็นมะเร็งได้นะคะทุกคน เพราะว่าปอดเราเขารับเชื้อโรคไปตลอดเวลานะคะ หรือสำหรับคนที่ทำงานกับพวกฝุ่นละอองนะคะ หรือว่าสารเคมีกลิ่นอะไรต่างๆเนี่ยก็อยากให้ใส่ไว้นะคะ เป็นการป้องกัน และจะบอกว่าแมสของเวลแคร์นะคะ เขาเป็นผ้าใยสังเคราะห์แบบไม่ถักทออะทุกคน แล้วก็สายคล้องหูเนี่ยเป็นแบบสแปนเด็กนะคะ ก็คือเนี่ยสายคล้องของเขาอะ มาให้ดูนะ คือสายคล้องอ่ะมันนุ่มมากค่ะ คือไม่บาดหู บางคนมีปัญหาคือสายคล้องบาดหูใช่ไหมคะ จะต้องเอากระดาษทิชชู่หรืออะไรอะมารองตรงนี้ แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องเลยค่ะ ยืดหยุ่นดีแล้วก็ไม่บาดหู อันนี้นัท confirm นะคะ เพราะว่านัทใส่มาประมาณ 3 กล่องแล้วค่ะ และอีกอย่างคือเวลาใส่แว่นค่ะทุกคน เวลาใส่แว่นอะด้วยความที่ตรงนี้ของเขาอะปิดแนบมิดชิดนะคะ แว่นจะไม่ค่อยมีไอเลยนะคะสำหรับนัทเองนะคะ คือมีไอน้อยมากประมาณ 5% นะคะ แต่ใดๆคือซื้อมาใส่เพราะว่าทรงเขาสวยนะคะ ทรง 3D นะคะ ใส่แล้วหน้า V shape ค่ะ ก็ไปหามาใส่กันนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวไปทำงานกันดีกว่าค่ะ ได้เวลาแล้ว สุดท้ายท้ายสุดขอฉีดน้ำหอม ตัวดีตัวเดิมนะคะ กลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่ชอบมากๆนะคะ ยังไงก็ซื้อต่อค่ะ
เจียวน้ำ แล้วก็ลูกชิ้น มะม่วง โทรศัพท์ ยาดม ตุ่มตุ๊กตา
โอ้ง่วงนอนแล้ว ลืมไปว่าฟ้าไม่มีรถเลย วันนี้ฟ้าก็เลยมายืมศพขึ้นแท็กซี่ ไปโรงพยาบาลตากสินค่ะ